ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจทีมงานมหาเฮง มาพบมาพอกันตอนดึกๆพี่น้องข่อยกำลังถึง นอนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยขาดปัดจังไดจังกิ้งกลางกิ้งกลาง ตึมมากพี่น้องด่วนว่าสันว่านะวันนี้มีสายด่วนเด้อ ของขาดปั้ดเม็ดเดียวนะคะมาไม่รับเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อนะเพิ่นย่านบ่ทัน เพิ่นฝากมาเพิ่น ไอเฮ็ดคลิปให้แน่ย่านบ่ทันย่าน FC พลาด แล้วก็
รับ เกาหลีพรุ่งนี้เช้า
รับเกาหลีพรุ่งนี้เช้านะคะแอดมินเจี๊ยบแจ้งข่าวรับเกาหลีพรุ่งนี้เช้ารอทีมงานจะสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า FC หลายท่านหลายคนเพิ่นก็โทรมาสอบถามมาแอดมินเจี๊ยบเจ้าคือบ่สรุปแนวทางของขาดปั้ดเนี่ยคอยติดตามเพิ่นอยู่นะสำหรับคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบจะสรุปที่เพิ่นให้มานะตั้งแต่ต่องวด นะเพราะว่าหลายท่านหลายคนก็อาจจะสับสนเพราะว่ามีทางแนวทางไล่วันน้ำแนวเพิ่นก็เลยอยากฟังว่าแอดมินเจี๊ยบนี่ของขาดปั้ดนี่เพิ่นให้ชุดใดมาแน่นะ เพราะว่า หลายท่านหลายคนก็รออยู่คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบก็จะสรุปแนวทางต่องวดที่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเนอะพร้อมทั้งสายด่วนคืนนี้นอนบ่ได้เพิ่นว่าต้องลุกทำคลิปให้ FC บ่อยากให้พลาดนะ3ตัวเม็ดเดียวเดี๋ยวถ่ายคลิปแอดมินเจี๊ยบจะสรุปให้ เนาะค่ะเนาะเอามาเบิ่งนำกัน ก่อนจะไปดูแนวทางนะคะใครที่ยังไม่นอนนะคะฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามใส่กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ทางเพจ Facebook อย่าลืมกดถูกใจเนาะเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานมหาเฮง ก็ขอบพระคุณแนวทางจากเซียนขาดปั้ดหลายๆเพิ่นว่าได้มาเด็ดสุดๆเลยมาเบิ่งนำกันสำหรับต่องวดเพิ่นปล่อยตัวใดออกมาแน่หลายท่านหลายคนที่บ่ทันได้เห็นคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นี่แอดมินเจี๊ยบจะให้มึงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ให้มาตั้งแต่ต่องวดนะคะแผ่นนี้มี370พี่น้อง370 038ให้ว่า0708ดีเพิ่นปล่อยมาแต่ต่องวดพี่น้อง3738นะ แล้วก็ไปตรงกันกับหยังที่รู้จักบ่พี่น้องตรงกันกับลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นอายุ5ขวบนะคะเขียนอยู่ไว้ข้างฝา0880เลข3ตัวนะคะแนวทาง ของขาดปั้ดชุด3ตัวมี370 038 042แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือ729อันนี้ ที่หลายท่านหลายคนอาจจะเห็นคลิปไปตามต่อ นะแผ่นนี้เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนใส่ในแผ่นนี้ให้ ก็คือจะเพิ่มขึ้นมามี729คนละตัวกันนะคะกับชุดสายด่วนคืนนี้อันนี้คือแอดมินจะประมวลให้ที่เพิ่นปล่อยมา เพราะว่า FC ก็ ถามเขามาหลายอยู่เจ้าคือบ่สรุปให้ในแอดมินเจี๊ยบ รับเกาหลีเช้านี้นะคะเจอกันอีกนะ แอดมินเจี๊ยบกับทาอยู่รับเกาหลีนี่ นะสองตัวก็ตัดเอา72 79นะคะ เอาตัดไว้จักหน่อยเดี๋ยว FC สิบ่เห็น นะใครที่ยังไม่นอน เอาเมืองดีๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้โมเมนต์พึ่งปล่อยมาแต่ตองหวดเลยหลังสลากกินแบ่งออกไปขาดปัดเพิ่นให้มาจังสิละพี่น้องนะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ลักมันแน่น เป็นหยังคือบ่เป็นศูนย์อยู่ทางหน้าคือกันเป็นมิตรเจี๊ยบเพิ่นจะว่างแบบนี้แหละนะคะเพราะว่า ก็เป็นตำราไผตำรามันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มาจากแผ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะเอาแคปภาพไว้นะคะแคปภาพไว้ แอดมินย่อมาใส่นี่แล้วสำหรับล่างพี่น้องสำหรับล่างนะ เพิ่นก็ยังยืนยันที่เก่า314กับ44ที่เพิ่นให้มาแต่ตองวด ผู้ใดที่ติดตามเดี๋ยวให้ทางช่อง YouTube ก่อนผู้ใดที่ติดตามของขาดปัดอยู่ที่ยังไม่นอนนะคะ เพิ่งวางสายไปเมื่อกี้นี้นะเพิ่งวางสายไปข่อยว่าสิเฮ็ดคลิปให้มื้อเช้า พรุ่งนี้เช้าขาดปัดเลยว่าบ่ได้บ่ทันมันสิเต็มมันสิเกลี้ยงก่อนนะ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวพี่น้อง ให้มาเม็ดเดียวใครชอบก็จัดผู้ใดว่า ถือใจถือโตมัก ไอ้พี่เจี๊ยบจะเขียนแยกให้เด้อพี่น้องเด้อนะคะเป็น สายด่วนขาดปัด แต่ว่าปกติ แนวทางเพิ่นถ้าสายด่วนนี่มันแม่นเด้พี่น้อง สิเด็ดตัวเพิ่นจังสิว่า <laughs> ให้ทำคลิปให้ด่วนเพิ่นว่า <laughs> สายด่วนขาดปัดนาแนวทางวันที่1เหลือแต่สีเขียวเด้อ FC สงสัยจะเฮงแล้ว นะ พี่น้องเมืองดีๆเด้ออันนี้แอดมินเจี๊ยบใส่ชื่อว่าสายด่วนขาดปัดนะ สายด่วนขาดปัด อันเมื่อกี้นี่ที่ปล่อยมาคือชุดตองวดของเพิ่น แต่ว่าเพิ่งวางสายไปจังใดจังใดก็ลงให้ FC แน่ว่าสั่นเพิ่นว่าคืนนี้ พรุ่งนี้อาจจะดังเปี้ยงนะ ตัวใดมาเอง นะ ให้มาแล้ว3ตัวเม็ดเดียวนะให้มา3ตัวเม็ดเดียว อย่าลืมจอง6ที่นั่งเพิ่นย้ำ
สามตัวหน้าสามตัวหลัง
3 ตัวหน้า3ตัวหลัง
หรือว่าสามตัวท้าย
บอกง่ายๆแม่นคันมันเลี่ยงกันหรือว่าแบบใดนี่พี่น้องพิจารณาเมืองเลยด่วนนะด่วนเลยนะ
รัฐบาล
นี่ แต่ว่า ตัวกันบ่ไหม56ไหม
เออ
ตัวกันเด้อพี่น้องแอดมินจะตัวกันน้อยๆให้
อืม
นะคะ เพราะว่ามันหลายเทื่อแล้วแต่ว่าเพิ่นให้มาเม็ดเดียว นะต้องกลับไว้เพราะว่า มันเป็นหลายเทื่อแล้วนี่ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับ ใครที่บ่ทันได้นอน จะได้มีเวลาเอาไปเสี่ยงบ่แม่นหรอกเพิ่นว่า FC จะได้เอาไปเสี่ยง ไปว่าเอามื้ออื่นเช้าค่อยเฮ็ดความลับเกาหลี
อืม
ขาดปัดเลยว่าบ่ได้บ่ได้ย่านดังย่านเกลี้ยงก่อน FC สินอนก่อน เอา ไปก็เลยถือโอกาสเอามาฝาก ชัดเจนไหมคะ159พี่น้อง951 591เอียงแน่ล่ะ195
1519
519กลับมากลับไปเลข2ตัวตัดเอาเอ็มเจี๊ยบไม่เขียนเพราะเพิ่นหายมาจังสี่นะเป็นสายด่วนขาดปัด
อืม
แคปภาพไว้ ไปก็ฟ้าวน้ำเพิ่นพี่น้อง FC ก็รออยู่เอ็มเจี๊ยบขึ้นนั่นสรุปแท้ของขาดปัดเพิ่นติดตามเพิ่นกระทะ อ่ะและที่สำคัญนะคะแอดมินถือโอกาสปล่อยไปในคลิปนี้ นะ เป็นเลขหลุด3ตัวเม็ดเดียวนะ อันนี้ว่าเป็นของขาดปัดนะ แอดมินจะ ปล่อยในคลิปนี้นะ เพิ่นซื้อว่าหลุดเม็ดเดียวพี่น้อง นะหลุดเม็ดเดียว นี่ หลุดเม็ดเดียว อันนี้ไม่มีตัวกันแล้วแต่พี่น้องจะกันบ่กัน นะ หลุดเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นานๆทีนะนานๆทีจะหลุดมาถึงมาเข้าหูทางช่องพี่น้อง ได้มาแต่ตองวดแต่ว่าเพิ่นย้ำว่าให้มาเปิดมื้อนี้ให้เปิดคืนวันที่29นะ หลุดเม็ดเดียว ฝากตอน FC แฟนช่องทีมงานมหาเฮงสำหรับสายด่วนของขาดปัดนะแอดมินกะ นี่พี่น้องสายด่วนของขาดปัดเด้อ นะนอนบ่ได้นอนบ่ได้ลุกลุกลุกเพิ่นว่าถ้าอยากรวยให้ลุกให้ตื่นเอา <laughs> ตัวเก่าพี่น้องมึงไปมึงมามันเป็นตัวเก่าตัวนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ตัวเดิมหรอกเพราะว่า3มันอยู่หลักร้อยเนาะงวดที่แล้ว395เนาะสลากกินแบ่งเพิ่นออกอันนี้ขาดปัดเพิ่นให้159 951 591วนมาวนไป นะ แคปภาพเลยนะคะแคปภาพ นะหรือว่าผู้ใดสิมัก ตัวที่เพิ่นปล่อยออกมาต่องวดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นคลิป หลายท่านหลายคนก็รอติดตามแอดมินเจี๊ยบอยู่ อ่ะใครจะเสี่ยงก็จะได้มีเวลาไปเสี่ยงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดมินเจี๊ยบกะมาส่งข่าวสายด่วนสายจวดของขาดปัดพร้อมทั้งหลุด เม็ดเดียวนะหลุดเม็ดเดียว ผู้ใดมักชุดใดพิจารณาเมืองขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังทุกท่านนะคะพรุ่งนี้ขอให้ เฮน้ำกัน สำหรับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ